อืมอาหารเช้าพี่น้องเอ้ยป่นกุ้งมุกขะมองปองปลาแจ่วกินข้าวเช้านำกันแซ่บๆพี่น้อง
ก็มันละลายจำแจ่วกินเนาะกุ้งตัวใหญ่
อืม
บีบเอาน้ำใส่เจ้าหน่อย
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
มายายเขามายาย
อืมอืมไม่เก่งนะ
นี่มาแค้นพี่น้อง
เป็นกระมังขึ้นมาแล้วบาด
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแล้วพญาครับเด้อคุณกุ้งหนวด
ไปตีลี่หรือนักกับบ่ใช่แล้วไปตีใส่ปูนนี่แนบเขาก็ปูนเลย
อืม
แนบก็แนบหาเท่านั้นนะ
ดีนะมีแต่ปูนอยู่
โน้พวกน่าจะเฮ็ดรักไปนะ
มันหุ่งอยู่บ่
ไอ้ตัวนี้ มันบกกับถ่ายซะก่อนได้นะ
อืม
ขันใส่บกกับถ่ายตัวนี้
ปากมันใหญ่โพด
มันกี่ลุยลายมันกี่จ้างนี่กี่จ้างกี่ย
ใหญ่พอเขาเหรอ
มามามา
กำลังลงมือได้สามมือ
มาแล้ว
อืมเนี่ยกูเอากระซ้ำอาร์ตนี่ไปได้สิปลาดุกนั่นนี่
บ่เห็นได้ยายฮะตื่นมายามมื้อเช้าเฮาบ่เห็นปลาดุก
โอ้กระซ้ำอาร์ตบ่ได้เอา
ว่ามันน้ำลงนะเอ้าปลาเปลือก
โอ้ยจะสิได้หรือบ่แหละ
มอง แม่นมันบ่มี
เฮ้ย
บ่อยากคล้องบ่ได้เนาะยาย
อืม
มันน้ำบวกว่ะ
ปลาได้ยินแต่เสียงบ่เห็นปลาลงได้ยินอยู่เสียงตก
เออปอกเป็กปอกปากอยู่บ่
มันร้องขึ้นมือตัวขอหน่อยพูด
นี่
กับโบตี้มือ
เขาเนาะลูกมาให้ได้แม่
หึ
กับโบตี้มือเลย
อีพ่อว่าป้าขอหน่อยอันผู้น้องอยู่ในน้องเขานะเพิ่นมันขึ้นมา
กับโบมือเลย
โอ้จะปมือหาแล้วขอย
เทิง
บ่แหละกับโบตี้ที่ซื้อน่ะนี่ไงนะ
ขีดนี่นะ กราบสบายดีพี่น้องที่ขาวน้ำกันเสบๆเด้อพี่น้องมกชุกอยู่บ่นางขมองอ่ะ
โอ้น้ำจะครึ่งหมอ
ปัญญัง
อืม
ถามอีพ่อโลดผัว
ขัวเอา
โอ้สบาย
เอา
เนี่ยบ่กินกับเมี่ยนแต่ละเท่าตีลูกผูหมักอ่ะพ่อเอาออกเสียเดียว
บอกว่า อ๋อ
มันจะใส่ละลายมัน
สะมอง
เออเออขึ้นมาขึ้นมาหากระพวมแน่
มาแล้วมั้ง
อ๋อ ไม่แส่หน้าใจมันน่ะ
อ่าบ่เปลืองขนาดเลย
หยามันเห็ดคือมือ
มาติดครับติด
ฮะ
ติดไป
คือขมคือเข้ม
ซื้อมาหั่นน่ะเอาช่องหน่วยซ้ำหน่วย
ดำ
เนาะ
ขึ้นมา
อืมขึ้นมาขึ้นมากินข้าว
มาล้างมือ
เมื่อไหร่อย่างมากเลย
มุกขมองเนี่ยมึงมากินบ่มุกขมองเนี่ย
มกขมองกิน
เออ
อืม
แล้ว
มองงัวซ้ำ
ล้างมือเถอะ
เว้ยทอกถิ่นจ้ะ
ไปที่ประดอย
รอพะโลเจ้าเอ้ยป่าเอ้ยรอพะโลพะงานเจ้าเอ้ย สิถอกกันนะ
ลูกแห้งแล้วระบาดเขาเฮาปีนี้เนาะ
อืม
นี่เนาะป้าสิถอกเนาะได้คล้องหมักอยู่ไปทางไหนก็หาแต่ขมองนี่ไปถอกขมองถิ่น
เอาจนจืดคอ
พอใส่ก็จนจืดว่า
เดี๋ยวได้อยู่
ข้าวเฮากับข้าวบังแมว
คอนะ
พอใส่จนคอหาย
ข้าวจุ่มเช้าอัน
ไอ้
ถึงกับข้าวหวานปุ้ย
เดี๋ยวเด้อเด้อของพี่อ้ายเด้อของพี่อ้ายได้นี่
นั่นนะกะ อืม
เอาจนหูจืดบ่
เอาผู้ใดแล้วว่าโอ้จะญาติจะพี่อ้ายเพิ่นบ่ได้กินเนาะ
เราหูเด้ป้านยังสิว่ามาเทถิ่มอยู่ใช้ของหมักก็ได้
เข้ามาเข้ามาก็ยังขังก็อืม
มึงอย่าถ่ายแล้ว
เหยื่อ
ยังตั้งกล่องนี่นะ
อ่า
เอาไปถ่ายดูก็
เนี่ย
เออ
เอาเข้ามา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วเขา
ยืดเอาเป็นปั่นเลยอืมปั่นเลย
พูดแล้วมึงอยากรู้เลยเนาะ
โอ้ยคืนนี่เกือบตาย
บังจะเพื่อสั่ง
มาหาใจผืด
มองหวังเราหลวงจากมองบ่เรื่องมันกินเราเท่าอีกเด้อ
อืม
โอ้
มุกขมอง
เอาเท่ามาสิ
มุกขมองอีก
เขาสิไปเอาเขาสิเตรียมไปละมาละเลย
เขาจะไปเอา
เอาทั้งไหนข้างเบิ่งสุขภาพนี่แหละ
พอสิ
อ่าก็มุกขมองเลย
อืม
ก็ยังอยู่หัวหนึ่ง
นั่งอยู่ที่หัวหนึ่ง
อ้าว
อืมมันละลายหัวอยู่ค่ะ
อ้าวสองหัวเหรอ
แหน่บ่เห็นซ้ำ
มีตัวใดเอาเบิดแล้วหัวขมองน่ะ
นั่งจ้ะ
อืม
บังเรียบร้อย
เอาจักโลด
บ่บัง
มองหาเป็นไงภาพโลด
กินโนกินบบ
มันจะบอกค่าเสียดีนั่นหรอวะ
อืม
แถมหนุ่มอีก
อืม
นี่แถวนวลเนาะ
สบาย ดีพี่น้อง
แต่เป็นมาเสืออยู่
มาเรียน
เขาเดียวยากกว่าตัวยังเข่ากันนะ
อืม
เนี่ยเขามาปะ
มึงยับออกไปยังนะ
พอแล้วจำนี่ก็ได้
มาแล้ว
กระถึงอยู่
ยังพลิกใหม่บ่
โอ้บุพริกก็ได้
ไม่บอกพลิกนี้นะ
มันกินยำบ่ถึง กินลูก
โอ้ยบ่เห็นมีผักบ่อันนี้
จักเขามาบอก
เรียกผัก
ฮักกระดอกกระโดนกับบ่มีอื้อ
โอ้ ย เพิ่นถือมานำแล้วเพิ่นว่า
เอามาหาจะกิน
แม่งมาพวกเว่าพักกระดอกกระโดนบ่เห็นละ
ล่างสถานะแล้ว
อืมโอ้ยฮักกระเลี้ยวเบิกแล้วว่ามันสิอ่อนแห้ง
แดกสิกินบ่
เสียงดังไปพูดบ่อ่ะกิน
ป้าโทมาพริกหน้ายิตีเจ้าเพชรแท้
พี่ไฟ
ห้องเฮาเคยกินแต่แบบพริกเน่าๆแบบมากินอันนี้มันโหหัว
มาพี่ไฟ
แจ๊ดรถขึ้นมาบักสอง
ซื้อตลาด
ของแท้
อืม
ซื้อสี่สิบพันไปกินเลยเป็นเดือนสองเดือนหมด
แม่น
อืมเฮ็ดนั่นอยู่มันขัก
อืมครับ
เฮ็ดกินกระแซ่บเนาะยาย
เนี่ยพี่รอนะทำกันไหม
อืม
อืม
กุ๊กขวดเดียวกัน
ป้านั่นน่ะบ่าวโตว่าจะให้เฮาใส่เบิดมึงด้วย
แล้วขวดเดียวกัน
กินมาได้เลยไป
โอ้ยมันก็เผ็ดแห้งมันยังเผ็ดอ่ะ
ตำแจ่วนะ
ตอนนี้ก็ยังประมาณสองหน่วยสามหน่วยนะใช่สองหน่วย
คือตัวมันเผ็ดเนาะเผ็ดแห้ง
อืมบักพริกเพชรเงาเงาให้ไปเปิดไปชื่อเอาอยู่ปากซอย
บอกมึงย่างผู้เฒ่าย่างผู้แรง
อืมอืม
มากินมันแซ่บกินผู้เดียวก็บ่แซ่บ
อืมฟังเว้นนะว่ากินใส่ก็กินเนาะ
อืม
มาเรียกง่วงก็มาแว่นะ
จังหวะนี้แหล้วมาพ่อก็กิน
อืม
เอามือแรงก็มา
อืม
เดี๋ยวงัวก็มามีหยังเกิดขึ้น
เขาห้องเองดอกเขามีแนวกิน
เมื่อไรบ่มีแนวคิดสิบอกเราอยู่ไม่เท้าบ่มีแนวกินแล้วมื้อนี้
บ่มากก็สั่งบ่
ผู้เดียวมันก็งงแม่มกินหยังก็บุกเขานะครับ
อืม
บ่แซ่บ
งัวตาเหมือนกัน
โอ้ยจะมันห่อนกินแบบใจ
ก็มาแม่
บ่อีกบ่สินะเอาบุญน่ะ
อืมทำอะไร
แล้วก็มาแม่
บุญนะ
บุญ
เนี่ย
บ่
อืม
เอาเงินมาทางใดมาซื้อ
อืม
ที่มาจอบป้อนนั่นน่ะน้อยนะ
หืม
ที่มาจอบกินนั่นน่ะ
เออสอบกินได้เดียว
ลงมาเจาะกี้สิแหละคำบอกเอาแล้วมากินอยู่พี่
แล้วผู้เดียวนึง
อืม
เมื่อวานนี่แหละ
มึงอย่ามาข่าวเขาตอนเขาบอกมาเห็นแล้ว
จะเอาไปยัง
โอ้ฝากเขาท้องฟ้าไปแล้วสุดเนาะ
อืม
อืม
มันเจ้ามือแรกได้
เดี๋ยวพาอะไรส ผ้าละตอน
อ่า
โตก็ให้บักใหญ่ไปเลี้ยงงัวให้คันอยากไปเฮ็ดนำหมู่ก็
พ่อแล้วเดียว
เออชุดนี้สิให้ลูกแล้วมาเลี้ยง
อืม
สิบอกเมียอยู่แล้ว
มันเคยมาเห็นกับพี่เดี๋ยวห้องเมื่อยเหมือนกับคุณ
มันลงทุนงานบ่
อืมยักไปถุงยางอ่ะ
นี่มันแข้งกล่อง
อืม
อยู่บ่ได้จนโทรบ่ลงมาเอา
ฮะ
โทรบ่ลงมาเอาบ่ลงมาลัดเอาเปิดบุญเหตุทานพี่น้อง
นู่นผักเรืออ่อนเนาะเนาะผักเรือแดง
พอก็ว่ามันอ่อนแล้วแบบแหละพอแก่
มันแก่พักกระโดดเฮากินบ่ได้เฮาบายเบิ่งซื่อๆเสียงพันแต่ดึงเสียงพังแต่ดึงพวดแสวห้ามบ่เข้าเด้อว่า
โอ้เฮ้ยสมควรเนาะ
เพชรนั่นแหละ
ว่าว่าแล้วเจ็บแย่ว่ะ
แจ่วกุ้ง
อืม
จังนานเบิด
อืม
อันกินแต่เก่าเนี่ยจนเดียวบ่เฮ็ดโตกุ้งบ่นางมีแต่บ่เผ็ดมีแต่บ่เผ็ด
มันจะตอนมาผิด หากบัวเพชร
อืม
พริก
อัน
พริกตัวเองตากไว้
บักพริกอันเจ้าใหายเฮาได้ง่ายยังๆอยู่ได้เฮาขัวซับกันนะ
อืม
พอไปขัวบักพริกอันซับกับบักเพชรก็บ่คัก
อืม
เอาพริกเผ็ดๆนั่นน่ะซับคักเลยเหรอ
แม่นมาพริกไว้เผ็ดในนี่ไปจ้ะ
อ่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแม่งบ่สู่สุขคนเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กด
สบายดีพี่
สบายด
แชร์พี่น้องไปแล้วพี่น้อีง
น้อง